วัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาเจอกับคำคล้องจองกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เห็นหน้าคุณครูแล้วต้องมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะ ในเรื่องผักน่ากิน ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในคำคล้องจองนี้มีผักอะไรบ้างนะคะ กะหล่ำปลีและคะน้า แตงกวา หอมหัวใหญ่ ผักสดมีทั่วไป คนไทยนั้นชอบกิน ผักสดสะอาดดี ทั้งมีวิตามิน ถ้าใครใครได้กิน ประโยชน์สิ้นต่อร่างกาย ผัดหมูนั้นใส่แตง แกงจืดกับตำลึง ฟักทองนำมานึ่ง อร่อยถึงใจเอ่ย เรียนรู้คู่ภาพ ฟักทอง แตงกวา คะน้า กะหล่ำปลี นึ่ง